แนะนำชื่อร้านหน่อย
ชื่อร้านยังไม่ได้ตั้งเลยครับขายกระเป๋าครับ
อ๋อ เปิดมานานหรือยัง
เปิดมาที่นี่ก็7-8 ปีแล้วครับ
เออแล้วร้านนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างที่อยู่ในร้าน
ก็กระเป๋าส่วนมากจะออกแบบเองครับ
มีสีสันมากมาย
ฮะมีสีสันเยอะแยะเลย
งั้นเดี๋ยวช่วยแนะนำ นี่พวกนี้ดีไซน์เองหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
งั้นเดี๋ยวช่วยแนะนำกระเป๋าที่ตัวเองภาคภูมิใจมากที่สุดเลยเป็นที่นิยมในร้าน
ที่นิยมเหรอจะมีแบบก็ จะเป็นแบบ ที่เป็นใบสีเหลือง
แบบนั้นนิยมมาก
ที่ขายดีนะ
นี่แสดงว่าวันหนึ่งมีลูกค้า ไม่น้อยเลยใช่ไหม
ลูกค้าเยอะแต่ช่วงนี้จะเงียบหน่อย